ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับคอร์สพิเศษครับ IF ตั้งแต่เริ่มต้นจนประยุกต์ใช้งานได้จริง เหมาะมาก ๆสำหรับมือใหม่หัดใช้ IF บน Excel ดูเอาคำผลลัพธ์ที่เราจะได้กันในคอร์สนี้ครับ สมมติว่าผมต้องการอยากรู้ว่าเริ่มต้น if ยังไงเขียน if เดียวเดียว if ซ้อน if บางทีมี if เติม s ด้วย นี่คือเรากำลังพูดถึงการเขียนเงื่อนไขยังไงก็ได้ เอาเรื่องใกล้ ๆ ตัวมาแนะนำกันก่อน แล้วที่เหลือก็จะพาไปพลิกแพลง อย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง ผมลองใส่คะแนนสอบเป็นสัก ห้าสิบ ได้ F เห็นไหมครับ ห้าสิบเอ็ด เห็นไหมครับ วิธีการต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วที่เหลือแล้วแต่ครับ ผมจะเอาตัวเลขไปเป็นยังไงก็ได้ แล้วแต่ผมใช่ไหมครับ นี่ฮะตกลงผมจะเอายังไงต่อก็ได้ นี่คือวิธีการครับ และที่เหลือไปดูกันต่อครับ บางคนก็ if error if error หรือ if วงเล็บเปิด is error มันต่างกันยังไง นี่ก็จะพาไปดูครับที่ไปที่มาให้เห็นความเหมือนความต่างกันด้วยครับ ไปดูครับ หรือบางคนต้องการดูว่า if na กับ if วงเล็บเปิด is na ต่างกันยังไง นี่ก็จะมีguideline ครับ วิธีการก็ต้องมีตุ๊กตาให้ลองกันเลยครับทุกคนครับ พอเราตั้งหลักเรื่อง if เป็นเสร็จปั๊บ step ต่อไปก็คือการนำไปประยุกต์ใช้งานต่อ อย่างเช่น ต้องการตัวกรองที่ไม่อยู่ในช่วง นี่คือผมก็ให้เห็นเงื่อนไขแล้วแต่เราจะเขียนนะครับ โดยปกติถ้าเราอะไรครับ ถ้าเราไปใช้ data filter ที่ไม่อยู่ในช่วง ไอ้คำว่าไม่อยู่เนี่ย ไอ้คำว่าไม่เนี่ยมันหายากไง มันมีแต่คำว่ามี แต่ไม่มีคำว่า not between แต่โจทย์อยากได้อะไรครับ not between ทำยังไงให้มันได้ not between แต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า if จะพาเราไป step หนึ่ง step สอง step สาม พอเราสำเร็จแล้วที่เหลือ เราก็เลือกเฉพาะอะไรครับ ที่ใช่ได้เลย นี่ครับยกตัวอย่างครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างต่อไปคืออะไรครับ ต้องการตรวจสอบดูว่ามีข้อมูลซ้ำบ้างไหม จากข้อมูลที่เรามีอยู่ แล้วเราก็มีการเช็คตรวจสอบ แน่นอนต้องใช้ if เข้ามาช่วยครับ ก็เห็นชัดเจน แต่ถ้าเราต้องการความชัดเจนมากขึ้นเราก็อะไรครับ อาจจะไปใช้ conditional formatting เข้ามาช่วยไฮไลท์อีกทีหนึ่ง แต่เบื้องหลัง conditional formatting ก็คือ if นั่นเองครับ if built in ก็จะพาไปดูวิธีการครับที่เอาไปใช้ได้ทันทีครับทุกคนครับ เราไปดู outcome กันต่อครับ เช่นต้องการข้อมูลของแต่ละโค้ดเฉพาะวันที่ล่าสุด อย่างเช่นโค้ด เอาโค้ด A สมมุติตอนนี้ผลลัพธ์ที่อยากได้นะ แล้วก็วันที่ล่าสุดคืออะไรดูซิ วันที่ล่าสุดก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมเดือน สี่ ผมก็อยากได้หัวตารางก่อนแล้วกัน นี่คือความหมายของโจทย์ อ่า เนี่ยอยากได้วันที่ล่าสุด แต่ขี้เกียจมานั่งก๊อปเพราะเดี๋ยวพอไปโค้ดต่อไปก็ต้องมานั่งไล่เอาเองอีก อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเราสามารถเอาเรื่อง if เนี่ยเข้ามาจับเงื่อนไข แล้วเราก็สามารถทำอะไรต่อได้เรื่อยๆ ได้เป็น step หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายผมก็ได้ if ออกมาที่เอาไปใช้ได้ แล้วผมก็ไปฟิลเตอร์ต่อก็ได้ แล้วก็เลือกเฉพาะอะไรครับ เลือกเฉพาะ yes พอผมเลือกเฉพาะ yes เสร็จปุ๊บผมก็ copy แล้วก็หาที่โล่งๆ โจ้งๆ วางได้เลย ผมก็จะได้แล้วครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ อ่ะ ต่อไป หรือแม้กระทั่งอะไรครับ เอาไปทำเป็น conditional formatting เป็นกราฟอะไรต่อก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์อย่างที่ผมเล่าไปครับ ส่วนที่เหลือคืออะไรครับ ถ้าผม copy ปั๊บ มันก็วิ่ง auto ผมใส่ rand between ไว้ ทุกอย่างก็คืออะไรครับ เบื้องหลังก็คือ if ทั้งนั้นเลยทุกคนครับ เห็นไหมนี่เอาไป apply ได้ด้วยทุกคนครับ เอาละนี่ฮะ apply ได้อีก นี่คือคะแนน นี่คือช่วงคะแนนต่างๆ ที่อยากได้ เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป แล้วอยากใส่สูตรช่องเดียว เบื้องหลังก็เป็น if อีกแล้วครับ ดูฮะ ผมรูดทีเดียว ดูกราฟด้วยครับ นี่ออกมาเป็นกราฟด้วยแต่ละกรุ๊ปสีอะไรทุกคน นี่คือตัวอย่างการเอาไป apply ครับ เบื้องหลังคือ if ครับทุกคนครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะทดสอบเงื่อนไขอย่างไรนะเราจะเล่นเป็นโต้ตอบได้ก็ได้ แต่บางทีเริ่มต้นเราพิมพ์เข้าไปก่อน ไม่สะดวกใช่ไหมครับ พอไม่สะดวกก็ต้องไปหาตัวช่วยเข้ามา เช่นยกตัวอย่างนี่ครับ Option Button ครับทุกคนครับ หรือแม้กระทั่งเอาคำมันเยอะมากนี่คือผม sample มาให้ดูครับ สุดท้ายเราก็อะไรครับ เอาทุกอย่างมาปะติดปะต่อกัน ซึ่งเบื้องหลังก็คือหนีไม่พ้นพวก if นี่คือวัตถุประสงค์ของคอร์สนี้ครับ ก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการประยุกต์ใช้งาน if ให้ได้ด้วยตนเอง เพื่อเป็นจิ๊กซอว์ไปต่อกับเรื่องราวต่างๆ บน Excel ได้อีกเยอะแยะเลยครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆครับ เจอกันในคอร์สนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม